สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปตัวอย่างนะครับ เราจะต้องมารู้จักทฤษฎีบทของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ เขาบอกว่าเมื่อ px คือพหุนามนะครับ ถ้าเราจะต้องการหาร px ด้วย x ลบ c เมื่อ c เป็นจำนวนจริงแล้ว เศษเหลือเนี่ยจะเท่ากับ pc เขาบอกว่าเศษเหลือนะครับจะเท่ากับ pc ดังนั้นนะครับมาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลย ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่า ให้เราหาเศษที่ได้จากการหาร 3x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 5x ลบ4ด้วย x ลบ2นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องรู้ว่า px ของเราเนี่ยคืออะไร เราบอกแล้วว่า px คือพหุนาม ดังนั้น px ของเราก็คือ 3x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 5x ลบ4นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าหาร px ด้วย x ลบ c นั้น x ลบ c ที่โจทย์ให้มาเนี่ยคือ x ลบ2จากนี้เราจึงรู้ว่า c ของเราเนี่ยเท่ากับ 2 เพราะเขาบอกว่า x ลบ c เท่ากับ x ลบ2 c เราเลยเท่ากับ 2 นะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาเศษ เราบอกแล้วว่าเศษที่เราจะต้องการหาเนี่ยมันมาจาก PC ดังนั้นเมื่อ c คือ 2 ก็จะได้ว่า p ของ 2 เมื่อเราได้อย่างนี้ปุ๊บ เราเอา 2 นะครับ เอา 2 ไปแทนในค่า x ก็จะกลายเป็น 3 คูณกับ 2กำลัง 3 บวกกับ 4 คูณกับ 2กำลัง 2 บวกกับ 5 คูณ 2 แล้วก็ลบ 4 นะครับ 2กำลัง 3 ได้ 8 8 คูณ 3 เป็น 24 บวกกับ 4 คูณ 2กำลัง 2 2กำลัง 2 ได้ 4 บวกคูณกับ 4 ก็ได้ 16 5 คูณ 2 เป็น 10 แล้วก็ลบ 4 24 บวก 16 ได้ 40 40 บวก 10 เป็น 50 50 ลบ 4 เหลือ 46 ดังนั้นไอ้46 นี่นะครับ คือเศษ เราจึงสรุปได้เลยว่า เศษที่ได้จากการหารพหุนามอันนี้ด้วย x ลบ2คือเท่าไหร่ครับ คือ 46 โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 1 เราไปตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่าให้เราหาเศษที่ได้จากการหาร x กำลัง4ลบ 6x กำลัง3บวก 5x กำลัง2ลบ 4x บวก3ด้วย x บวก2นะครับ ก่อนอื่นครับผมเราจะต้องรู้แล้วนะครับว่า px เราคืออะไร ดังนั้น px ของเราก็คือ x กำลัง4ลบ 6x กำลัง3บวก 5x กำลัง2ลบ 4x บวก3 X ลบ c นะครับ ของเราก็เท่ากับ x บวก 2 เราจะได้ว่าค่า c ของเราก็คือลบ 2 เราต้องการหาเศษก็คือ pc ดังนั้นเมื่อ c คือลบ 2 ก็กลายเป็น p ของลบ 2 แล้วเราก็เอาลบ 2 นะครับ ลบ 2 ลบ 2 ไปแทนในค่า x ก็กลายเป็นลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 4 ลบด้วย 6 คูณลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 3 บวก 5 คูณกับลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ลบ 4 คูณลบ 2 แล้วก็บวก 3 ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 4 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 16 ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 3 ได้ลบ 8 ลบ 8 คูณลบ 6 ลบคูณลบเป็นบวก 8 6 48 ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ได้ 4 4 คูณ 5 เป็น 20 ลบ 4 คูณลบ 2 ได้บวก 8 แล้วก็บวก 3 นะครับ แล้วเราก็จับมาบวกกันครับ 16 บวก 48 ได้ 68 เฮ้ย 64 ครับ 64 ได้ 64 64 บวก 20 นะครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ 84 84 บวก 8 ก็คือ 92 92 บวก 3 เป็น 95 ดังนั้น 95 ของเราก็คือเศษที่ได้จากการหาร x กำลัง 4 ลบ 6x กำลัง 3 บวก 5x กำลัง 2 ลบ 4x บวก 3 ด้วย x ลบ 2 นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ 2 เราไปต่อตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ก็ยังเหมือนเดิมครับ โจทย์ต้องการให้เราหาเศษที่ได้จากการหาร 2x กำลัง 3 บวก x กำลัง 2 ลบ 7x ลบ 6 ด้วย x บวก 1 จากโจทย์เราจะได้ว่า px ของเราก็คือ 2x กำลัง 3 บวก x กำลัง 2 ลบ 7x ลบ 6 x ลบ c ของเราก็คือ x บวก 1 เราจะได้ว่า c ของเราก็คือลบ 1 นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราต้องการหาเศษ เศษของเราก็คือ p ของลบ 1 เราเอาลบ 1 นะครับ ไปแทนในค่า x ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 3 บวกด้วยลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 ลบ 7 คูณลบ 1 แล้วก็ลบ 6 แล้วเราก็มาหาค่าครับ ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 3 ได้ลบ 1 ลบ 1 คูณ 2 ได้ลบ 2 ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1 ก็บวก 1 ลบ 7 คูณลบ 1 ได้บวก 7 แล้วก็ลบ ลบ2บวก1ได้ลบ1ลบ1บวก7ได้6 6ลบ6ได้0แสดงว่าข้อนี้เศษนะครับ เศษเป็น0ถ้าเศษเป็น0นะครับ แสดงว่า x บวก1หารพหุนามตัวนี้ลงตัวนะครับ ถ้าเศษเป็น0นะครับ แสดงว่า x บวก1เนี่ยหารพหุนามตัวนี้ลงตัว และความรู้เพิ่มเติมนะครับ นอกจากถ้าเศษเป็น0แล้วคำว่าหารลงตัวแล้ว มันจึงทำให้เรารู้ว่า x บวก1เนี่ยครับ x บวก1เป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราไปต่อกันตัวอย่างที่ 4 เลยครับผม ตัวอย่างที่ 4 นะครับ ตัวอย่างที่ 4 ขอแก้ก่อนนะครับ ตัวอย่างที่ 4 เขาบอกว่าให้เราหาจำนวนจริง k ที่ทำให้ x ลบ1หาร x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก kx ลบ4แล้วได้เศษเหลือเท่ากับ 2 ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมก่อนเลย px นะครับของเราเนี่ยมันคืออะไร มันคือ x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก kx ลบ4 x ลบ c ของเราก็คือ x ลบ1เราก็เลยจะได้ว่า c ของเราเท่ากับ 1 ถ้าเราต้องการหาเศษเราก็กลายเป็น pc ดังนั้น c เราคือ 1 ก็กลายเป็น p1 แต่ข้อนี้มีเศษมาให้เราแล้วคือ 2 ดังนั้นเราก็จับ p1 ไปเท่ากับ 2 นะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ต้องการให้เราหาเศษ โจทย์ต้องการให้เราหาจำนวนจริง k ดังนั้นหลักการทำก็ทำคล้ายๆเดิม แต่เราต้องจับตัว pc เนี่ยหรือว่า p1 เนี่ยไปเท่ากับ 2 แล้วเราก็เอา 1 ไปแทนในค่า x ก็จะได้ว่า 1กำลัง 3 ลบด้วย 5 คูณ 1กำลัง 2 บวก k คูณ 1ลบ4แล้วก็เท่ากับ 2 เพราะว่าเศษเราคือ 2 ถ้าเศษเราคือ 5 เราก็จับเท่ากับ 5 ถ้าเศษเราคือ 20 ก็จับเท่ากับ 20 นะครับ ทีนี้เรามาคิดต่อครับ 1กำลัง 3 ได้ 1 นะครับ ลบด้วย 1กำลัง 2 ได้ 1 คูณกับลบ 5 ก็ได้ลบ 5 k คูณ 1 ได้ k ลบ 4 เท่ากับ 2 ดังนั้นคิดต่อครับ1ลบ5ได้ลบ4นะครับ1ลบ5ได้ลบ4ลบ4ลบ4เป็นลบ8เราจะได้ว่า k ลบ8เท่ากับ 2 เราจะได้ว่า k เราเนี่ยเท่ากับ 10 นะครับ จึงสรุปได้ว่าจำนวนจริง k ที่เราต้องการเนี่ยข้อนี้ก็คือตอบ k เท่ากับ 10 นะครับ วันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนแบบฝึกหัด เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลาสรูมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ